สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่ดาแม่นปั๊วะนะคะ พี่ดาจะมาพูดเกี่ยวกับชาวราศีอะไรที่จะรวยแบบสายฟ้าแลบเลยนะคะ จะมีทั้งหมด 4 ราศีด้วยกันค่ะ ก่อนอื่นพี่ดาขอกดแชร์ กดไลค์กดติดตามนะคะ ให้พี่ดาแม่นปั๊วะด้วยนะคะ พี่ดาจะกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ชาวราศีจะรวยแบบสายฟ้าแลบมีทั้งหมด 4 ราศีด้วยกัน ได้แก่หนึ่งชาวราศีมังกรนะคะอยู่ดีๆ ก็จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ อย่างเช่นให้มรดกทรัพย์สินจะมีโชคมีลาภนะคะ โดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะคะ สวรรค์กำลังเริ่มจะเปิดทางนะคะ บุญเก่าหนุนนำแต่ก็ต้องหมั่นสร้างบุญใหม่ด้วยนะคะ ราศีที่สองคือชาวราศีมีน ชาวราศีมีนเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมานะคะ เจอมรสุมนะคะหนักมากนะคะ คนรอบข้างเจ็บป่วยนะคะ และล้มหายตายจากนะคะ จากนี้ไปสวรรค์จะเปิดทางให้ แต่ต้องมีความกตัญญูนะคะ ต่อผู้ที่มีพระคุณ ชาวราศีที่ 3 คือราศีกรกฎนะคะ คิดจะทำอะไร ก็ไม่ประสบความสำเร็จปัญหารอบข้างนะคะ ทั้งเรื่องเงินเรื่องงาน เรื่องบริวาร โชคลาภแต่ต่อจากนี้ไปนะคะ ประมาณครึ่งปีหลังนะคะ สวรรค์จะเปิดทางนะคะ จะมีผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนค่ะ สำหรับชาวราศีที่ 4 นะคะ ชาวราศีสิงห์ จากภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบมากมายในช่วงนี้นะคะประตูกรรมเริ่มปิดนะคะ ประตูสวรรค์จะเปิดทางให้นะคะ ชาวราศีสิงห์แต่ต้องหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิ ด้วยนะคะ